คุยลั่นสนั่นซอยแปด
คุณน้อง
ว่ายังไง
เป็นอะไรเนี่ยเครียดแน่เลยทำหน้าแบบอืมดูแบบเครียดมาก
ผมอ่ะ อืมกะละเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสง
ผมอะซื้อหวยไปส่งแสนเลขมามาเป็นของแถมผมอะ
โอ้ยังมาติดตลกอีกโอ้รู้นะว่าเครียดอยู่อ่ะ
อ๋อ คือหนูอะมีอาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายหัวใจ
โอ
เป็นเพราะว่าคิดถึงคุณพี่ไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะหนูมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องมันเป็นเรื่องเครียดๆอะพี่แล้วเวลานอนใช่ไหมหนูก็ออกจากหัวไม่ได้เพราะหนูนอนไม่หลับนอนไม่หลับปุ๊บตื่นมามันก็จะแบบ
้ อะ
อ่อนเพลียพี่มันเป็นเรื่องเครียดๆอะพี่แล้วเวลานอนพี่แล้วเวลานอนใช่ไหม
อะ
อ่อนเพลียพี่อ่อน
อืมรู้เลยว่าเป็นแบบสุขภาพจิตมันจะเสียได้นะคุณน้องตอนนี้ต้องมีการประเมินอาการแล้วเนี่ย
ถ้าหนูจะประเมินตัวเองได้ไงคะ
อืมก็ตอนนี้เขามีการตรวจสุขภาพอสมตามช่วงอายุด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนะการตรวจภาวะความเครียดภาวะซึมเศร้าแล้วก็โรคอื่นๆอีกมากมายสามารถดาวน์โหลดได้เลยที่แอปพลิเคชัน
อืม
Smart อสม
เนี่ยหนูยิ่งเครียดหนักกว่าเดิมอีกคุณพี่จะไม่ได้เหรอหนูไม่ได้เป็นอสม
โอ้ยโฆษณาซะดิบดีเลยเดี๋ยวโอเคพาไปหาหมอดีกว่า
หมอก็ที่หล่อๆ
ไม่ใช่หมอผีนี่แหละ เร็วๆ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ